ธานุสติกรรมฐานแต่ที่จะพูดเรื่องพุทธานุสติกรรมฐานก็เพราะว่าก่อนที่จะลงมา ก่อนจะลงมาก็ต้องขึ้นไปก่อนไปเรียนกันก่อน แต่บอกว่าวันนี้ให้ใช้พุทธานุสติกรรมฐานเป็นตัวนำหมายความว่าทุกคนพยายามปฏิบัติในพุทธานุสติกรรมฐานให้เคร่งครัด คำว่าเคร่งครัดไม่ได้หมายว่าต้องคิดถึงลมหายใจทุกลมหายใจเข้าออก เอาแต่เพียงว่าถ้าเวลาอารมณ์ว่างจากกิจการงานอื่น นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ การหนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้านี่ก็หมายถึงว่าถ้าเราเคารพพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ในตัวเสร็จ ที่ว่าการตัดสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง หมดไปเป็นความจริงเป็นข้อที่สอง ตัดสังโยชน์เพื่อพระโสดาบันสกิทาคามีนี้ได้แน่ แต่ทั้งนี้ท่านบอกว่าถ้านึกถึงพระภาพพระพุทธเจ้าเราเคารพพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้านี่เป็นสรณะสูงสุดในพระพุทธศาสนา ตามที่พระพุทธโฆษาจารย์พระรจนาไว้พระพุทธโฆษาจารย์นี้ ที่เขียนวิสุทธิมรรคท่านไปอรหันต์ไปสัมภิทาญาณถามว่ากองไหนเข้านิพพานได้เร็วกว่ากองอื่นๆท่านก็ตอบท่านเองว่าพุทธานุสติกรรมฐานเข้านิพพานได้เร็วที่สุด แล้วก็ตอบว่าธัมมังสรณังคัจฉามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งสังฆังสรณังคัจฉามิขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ทีนี้มาว่ากันเรื่องกรรมฐาน ฐานนี้จะภาวนาว่ายังไงก็ได้ ภาวนาว่าพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้ หรือว่าในข้อภาวนาในบทอิติปิโสบทต้นคือ ตอนใดตอนหนึ่งก็ได้ก็ถือว่าถือว่าเป็นพุทธานุสติทั้งนั้น แต่ถ้าจะถามว่าภาวนาอย่างอื่นนอกไปจากนั้น แต่ว่าถ้าใจเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติ ฉะนั้นเรื่องการภาวนาในธรรมดาญาโยมพุทธบริษัทจะเอาคำภาวนาไปทะเลาะกัน แกภาวนาว่าอย่างนั้นฉันภาวนาว่าอย่างนี้มันไม่เหมือนกันคนละวงคนละพวกพุทธศาสนาสอนให้คนสามัคคีกัน ถ้าดีไม่ตีกับพุทธศาสนาไม่ชวนกันตี อันนี้ไม่เป็นเรื่องอันดับแรก ต้องดูพระพุทธรูปที่ชอบชอบใจพระแบบนี้เอาแบบนี้องค์ไหนก็ได้พระนั่งพระนอนพระยืนพระเดินก็ได้ แล้วก็จำภาพของท่านไว้ใช้วิธีการจำภาพ จำภาพนี่ถ้าพูดในลักษณะพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าคิดว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีสีเหลืองสีทองเป็นปิฎกกสิณ แต่พระพุทธรูปสีใสเป็นพระแก้วที่ทำบุญกันทุกวัน แต่เห็นว่าคิดว่าเป็นสีใสเป็นอาโลกสิณ คิดว่าเป็นสีขาวเป็นโอทาตกสิณ แต่เห็นพระพุทธรูปสีเขียวที่เขาทำรูปเปรียบพระพุทธพระแก้วมรกตอันนี้เป็นนีลกสิณ รวมความว่าการทำสักครั้งเดียวได้กรรมฐานสามอย่างร่วมกัน คือหนึ่งอานาปานุสติก่อนที่นึกถึงนึกถึงภาพพระพุทธเจ้า เราต้องรู้ลมหายใจเข้าออก การรู้ลมหายใจเข้าการรู้ลมหายใจออกเป็นอานาปานุสติ การจำภาพพระพุทธรูปได้เป็นพุทธานุสติ เข้าใจในสีพุทธรูปเป็นกสิณ สามอย่างด้วยกัน ถ้าทำได้ทั้งสามอย่างภาพพระพุทธรูปเราจะตั้งไว้ที่ไหนบอกว่าตั้งไว้ข้างนอกบางท่านว่าตั้งในอกบางท่านว่าตั้งในสมอง ถ้าแท้ที่จริงแล้วถ้าถนัดแบบไหนเอาแบบนั้น นึกถึงภาพพระพุทธรูปให้ลอยอยู่ข้างหน้าหรือข้างบนก็ตามก็ใช้ได้ แต่บางท่านมาต้องการเห็นภาพพุทธรูปอยู่ในอกก็ใช้ได้ เห็นภาพพุทธรูปในสมองก็ใช้ได้ คำว่าใช้ได้คือต้องการให้จิตเห็นเท่านั้น นี่สำหรับท่านที่ไม่ได้มโนยิทธินะ ให้จิตนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ถ้าไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าก็เอาพระพุทธรูป อันนี้ก็มีการปฏิบัติมันมีแบบนี้ ในตอนต้นจริงๆตั้งใจนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งลอยอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างบน ต่อมาต่อมา มองข้างหน้ามองข้างบนไม่เห็นแอบไปอยู่ในอก สบายมาก เข้าไปอยู่ข้างในใจข้างในในอกของเรา แต่ภาพพระพุทธรูปที่เราเห็นนี่บางครั้งบางทีเราจับเอาภาพพระพุทธรูปนั่ง แต่บางคราวดูไปดูไปท่านเปลี่ยนเป็นนอน บางครั้งเปลี่ยนเป็นยืน เป็นอิริยาบถต่างๆถ้าเป็นอย่างนี้ก็จงถือว่าเป็นเรื่องของท่าน ท่านจะเห็นท่านนั่งท่านนอนท่านยืนท่านเดินก็เป็นเรื่องของท่านเราต้องการจุดเดียวคือตัวเห็นเข้าใจไหม อย่าจิตไปตามว่าเวลานี้พระพุทธรูปนั่งเวลานี้พระพุทธรูปยืนนอนจะมันจะไปกันใหญ่จิตจะฟุ้งซ่านถ้าเห็นภาพของท่านบางทีเปลี่ยนสี เรานึกถึงภาพพระพุทธรูปที่มีสีเหลืองเป็นสีทอง บางคราว เอาจิตเข้าไปจับไม่ต้องเพ่งนะไม่ต้องใช้ตาเพ่งจิตนึกเฉยๆนึกเฉยๆนึกถึงไปเห็นภาพไปภาพไปสีเหลืองก็คลายตัวทีนิดทีนิดจางไปจางไปจางไป ถ้าสีจางไปอย่างนี้ก็จะไปนั่งบ่นในใจจะไปกลับบังคับว่าต้องเหลืองอันนี้ไม่ถูกต้อง ตามธรรมดาถ้าจิตมีสมาธิสูงขึ้นสีของพระพุทธรูปจะกลาย จะเป็นสีเขียวสีแดงสีขาวถ้าจากสีเหลืองก็เหลืองอ่อน อ่อนลงไปอ่อนลงไปในที่สุดก็เป็นสีขาว จากสีขาวก็เริ่มเป็นสีใส ถ้าใสสะอาดที่สุด ถือว่าเวลานั้นอารมณ์เป็นฌานสี่ เหมือนกับแก้วใส ต่อไปถ้าแก้วภาพรูปแก้วใสสะอาดที่สุดก็เป็นแปลวปลาเป็นยับตอนนี้แปลลงผู้วิปัสสนาญาณถ้าจะถามว่าการเจริญแบบนี้เป็นสมถะภาวนาจะเป็นวิปัสสนาญาณได้ยังไงก็ต้องตอบว่าการหาเนี่ยต้องมีพร้อมกันทั้งสามอย่าง ทั้งศีลทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา หรือที่เรียกว่าทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ศีลมีความสำคัญ ตัวสมถะก็คือตัวสมาธิอารมณ์ตั้งอยู่ ถ้าขณะใดที่ท่านิวรณ์ไม่กวนใจเราเวลานั้นจิตก็เป็นฌาน นี่เรียกสมาธิในการที่จะรักษาศีลได้จะเจริญภาวนาเป็นสมถะภาวนาได้ก็ต้องมีปัญญา ตัวปัญญาจริงๆมาก่อนมีความเข้าใจว่ารักษาศีลเป็นของดี เจริญภาวนานึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเป็นของดีนี่เป็นตัวปัญญา ฉะนั้นในขณะที่เราเห็นภาพพระพุทธรูป อันดับแรกเป็นสีเหลือง ต่อมาบางครั้งจะว่าเป็นรูปนั่งบ้างเป็นยืนบ้างเป็นเดินบ้างเป็นนอนบ้างเป็นเรื่องของท่าน แต่จงอย่าคิดว่า จะไปดูพวกนักกสิณเขาล่ะ เดี๋ยวนักกสิณตำราบอกนี่ไม่ได้เป็นกสิณโทษรูปเปลี่ยนแปลง อย่าไปเชื่อเขานะ ว่าเขาก็พูดได้แต่ก็ทำไม่ได้พวกนั้น ต้องถือว่าท่านจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินก็ช่างนั่นคือรูปพระพุทธเจ้า เราเราเห็นท่านด้วยความความเคารพในท่าน ถ้าขณะใดถ้ายังเป็นสีเหลืองอยู่ยังถือว่าเป็นอุคคหนิมิตปกติ ถ้าเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยละน้อยค่อยๆจางไปจางไปจางไปถึงขาว ถือว่าเป็นอุคคหนิมิตเต็มอัตรา ถ้าต่อไปใสเป็นแก้วเริ่มเป็นประกายตัวนี้เป็นปฏิภาคนิมิตเวลานั้นจิตเป็นฌาน ก็ลงความว่าอันดับแรกขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจับพระภาพพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งตามเราชอบ แต่บางทีเราต้องการดูพระองค์นี้อยู่เป็นจนชิน แต่บางวันเกิดขึ้นมาว่าโนนพระพุทธรูปวัดป่าเลไลท่านสวยใช่ไหม หรือว่ากัลยาณมิตรใหญ่ดี หรือว่าที่วัดสุทัศน์อะไรนะ พระพุทธโคดมอะไร อาศักดิ์ศรีสักยมุนีของพระเจ้าองค์เดียวกัน องค์นั้นท่านใหญ่เราชอบเป็นนั้นว่าจะชอบองค์ไหนก็ใช้ได้เวลาไหนเราเคยชอบองค์นี้วันหลังจะไปชอบองค์นั้นใช้ได้หมด ต้องถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน แล้วก็ตอนนี้ผล พูดถึงผลได้จับภาพพระพุทธรูปไว้เป็นปกติทั้งสองท่านนี้ไม่ได้นึกถึงพระเจ้าด้วยความเคารพ เป็นแต่เพียงว่าท่านป่วยมันใกล้จะตาย ทุกขเวทนามันเบียดเบียนหนักใจก็เลยไม่สบาย คิดว่าร่างกายเราทนทุกขเวทนามากพ่อก็ช่วยไม่ได้แม่ก็ช่วยไม่ได้ทรัพย์สินก็ช่วยไม่ได้ เขาลือกันว่าพระสมณะโคดมใจดี ก็เลยนึกถึงพระพุทธเจ้าหวังให้พระพุทธเจ้ามาช่วยหายป่วย เพราะความจริงไม่มีความเคารพจริง เพียงแค่นี้ท่านตายจากความเป็นคนในขณะที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก หลังจากนั้นทั้งสององค์นี้ได้พบพระพุทธเจ้าเป็นวาระที่สองสมัยที่เป็นเทวดาแล้ว ฟังเทศย่อๆเพียงจบเดียวท่านก็เป็นพระโสดาบัน นี่คุณสมบัติของพุทธานุสติกรรมฐานอันดับต้น สำหรับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่ได้มโนมยิทธิแล้ว นั่นให้จับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น หมายความว่าขณะที่จะได้มโนมยิทธิอันดับแรกเราเห็นพระพุทธเจ้าแล้ว แล้วต่อมาครูก็แนะนำทำใจสะอาดเห็นพระพุทธเจ้าที่นิพพาน มีภาพสวยสะอาดขนาดไหนจำภาพนั้นไว้นึกถึงเป็นอารมณ์ ให้ถามว่าเวลากินข้าวนึกถึงได้ไหมก็ตอบว่าได้ เวลาข้าวออกจากร่างกายก็นึกถึงได้ ออกทางไหน ออกทางไหน ออกทางตูดเอบอกทวารปากทวารน้อยแน่ แล้วก็มาสมัยอาตมาปฏิบัติใหม่ๆ ก็ถามพระรุ่นพี่ถามว่าเวลาถ่ายจระปัสสาวะภาวนาได้ไหมยายาไม่ได้บาปบาป พอไปถามพระปานแค่บอกท่านก็เลยบอกว่าถ้าแกตายเวลานั้นล่ะ ท่านบอกไปถามไอ้คนจังไรว่าจะบาปเอาคนละเพราะพระปานชอบสับจังไร มันจะบาปได้ยังไงเราจะขี้เราจะเยี่ยวไปพระพุทธเจ้าไว้ไว้ที่นั่นพระพุทธเจ้าอยู่ในสมองเราต่างหากอยู่ในใจใช่ไหม ถ้ามันจะตายเวลานั้นจะยังไงเป็นน้ำว่าทุกเวลานะถ้าไม่ได้ห้ามนะ จะกินข้าวจะถ่ายข้าวออกจะกินน้ำจะถ่ายน้ำออกใช่ไหม จะทำอะไรก็ได้เว้นไว้แต่เวลาไปขโมยของเขา ห้ามภาวนา เป็นว่าภาวนาไม่ได้แง่แง่พระเจ้าไม่ร่วมมือด้วย ดีไม่ดีเจ้าของตื่นเห็นแน่ใช่ไหม จะรวมความว่าถ้าญาติโยมพุทธบริษัทจะใช้พุทธานุสติ ก็ใช้เวลาหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกว่าโธ อันนี้เป็นศัพท์ภาวนาที่ง่ายที่สุดและเป็นภาวนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรง แต่ว่าถ้าจะภาวนาอย่างอื่นที่คล่องแล้วก็ไม่ว่า ก็บอกแล้วถ้าจิตนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าท่านจะภาวนาว่ายังไงก็เป็นพุทธานุสติ มันอยู่ที่จิตนึกถึง นี่สำหรับผล ผลที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะพึงได้ ถ้านึกอยู่คำว่านึกอยู่นั้นไม่ต้องทั้งวันนะ เวลาคุยอยู่อาจจะนึกไม่ได้แต่ความจริงฉันนึกกันได้นะ คุยอยู่กินอยู่ขี้อยู่หลับอยู่ นี่หลับใหม่ๆนะ เออตอนปกตินี่อาตมานี่นึกถึงตลอดเวลาเห็นท่านตลอดเวลา เพราะอะไรว่าทำจนชิน ในสมัยเมื่อฝึกใหม่ๆ เมื่อปานบอกใช้คำภาวนาว่าพุทโธสะดวกดีเราก็ชอบ แต่ว่าเวลาเดินไปบิณฑบาต ถ้าพุทโธหล่นง่าย เดี๋ยวหล่น พอเทินเข้าพุทโธหล่นหายไปแล้ว ได้ทำไงก็ลอยอิติปิโสทั้งบท คือว่าถ้าทั้งบทนี่มันต้องระวังมากใช่ไหม ถ้าพุทโธพุทโธได้ก็เพลินไปไปเจอหน้าลูกสาวใครสวยไม่ใช่พุทโธแล้วพุทโธพุทโธกูไม่น่าบวชเลย พระพุทธเจ้าหนีเสา เดี๋ยวพญายมโผล่มาแทนไปอยู่กับผมก็ได้ ก็เป็นนั้นว่าถ้าใช้อิติปิโสทั้งหมดเป็นการบังคับใจตัวเอง ว่าต้องนึกช้าๆนะเราเดินไปด้วย เพราะว่าอิติปิโสทั้งหมดจะต้องระวังทุกถ้อยคำ ก็เลยทำให้สมาธิสูงแต่ว่าทั้งนี้อย่าตามอาตมานะไม่จำเป็น ใครถนัดแบบไหนคล่องแบบไหนทำแบบนั้นจะบอกว่าหลวงพ่อทำไมงั้นว่าตามท่าน มันเดี๋ยวว่าไปว่าไปพุทโธก็หายแล้วอิติปิโสก็หายแล้วเดี๋ยวพุทโธพุทโธพุทโธ เออเคยใช้เป็นปกติเนี่ยทีนี้อารมณ์เนี่ยเวลาที่คุยกันก็ภาพก็นึกเห็นภาพของพระพุทธเจ้า เมื่อก่อนเห็นข้างนอกการเห็นข้างนอกนี่เป็นพุทธานุสติด้วยแล้วเป็นกสิณด้วย ไปเห็นภาพพระพุทธเจ้าในอกและในสมอง เป็นพุทธานุสติด้วยและเป็นวิญญาณัญจายตนะฌาน เป็นอรูปฌาน เห็นไหม หากินเป็นมันไม่ยาก จับพุทธานุสติอย่างเดียวได้ทั้งกสิณได้อย่างอากินจัญญาวิญญาณัญจายตนะฌาน อันนี้เป็นอรูปฌาน อรูปฌานในจิตละเอียดมาก เพราะว่าถ้าภาพ ถ้าจิตพลาดนิดเดียวภาพจะหายไปจากจิต ดีไหม ก็เรียกว่าได้ทั้งสองอย่างนี้ผลจริงๆถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าก็ถือว่านึกถึงพระธรรมและพระสงฆ์ในตัวเสร็จ ได้ทั้งนโมทานุสติทั้งสามอย่าง เมื่อทรงอนุสติอยู่ ก็เป็นเครื่องวัดอีกเหมือนกัน ถ้าวันไหนถ้าเราพลาดศีล วันนั้นถ้าพลาดมาก มันหมายว่าอาจจะไม่ถึงกับศีลขาด แต่ศีลมัวหมองมากวันนั้นพระพุทธเจ้ากลัวเรามองไม่เห็นนะ นึกไม่เห็นเป็นเครื่องวัดนะ ถ้าวันไหนจิตมัวหมองน้อยไปหน่อยเห็นพระพุทธเจ้าจะเศร้าหมองไม่แจ่มใส วันไหนถ้าศีลดี วันนั้นจะเห็นภาพพระพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสตามที่เราเห็นอันนี้เป็นเครื่องวัด ฉะนั้นการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานก็ถือว่าเป็นการคุมศีลไปในตัวเสร็จ ถ้าท่านมีอนุสติทั้งสามรายการท่านเคารพพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องพูดถึงพระธรรมพระสงฆ์ หมายถึงว่าทุกคน เคารพทั้งสามรายการอยู่แล้ว และก็ในเมื่อภาพพระพุทธเจ้าก็เป็นเครื่องวัดศีล ถ้าชัดเจนแจ่มใสวันไหนเวลานั้นศีลดีมากบริสุทธิ์ผุดผ่อง ถ้ามีทั้งอนุสติด้วยมีทั้งทั้งศีลด้วย อารมณ์เวลานั้นเป็นอารมณ์อะไร อารมณ์เวลานั้นก็เป็นอารมณ์ของพระโสดาบันและสกิทาคามี ไม่ยากเลยยากไหม หากินเป็นทุกอย่างโอ้ยเรื่องเล็กๆไม่ต้องไปควานถือทั้งเล่มหรอกลุง นะ อันนี้ในเมื่ออารมณ์มันเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามีตายแล้วไปไหน ถ้าตายแล้วเขาห้ามลงนรก อย่าลงไปนะเขาถ้าพดตีเป็นวะเขาหาว่าเสือกไม่ใช่ที่ของตัวเห็นไหมนะ พอขืนลงไปขุมใดขุมหนึ่งไปเขาดักเขาตีตายโหง เดี๋ยวให้จุดใหม่ไม่มีน้ำมันไปจุดแบบน้ำมันก็ไม่ไหวก็ตายแล้ว ลงไม่ได้ไม่มีสิทธิ์น่าเสียดายนะ และก็เมื่ออารมณ์ทรงตัวแบบนั้น ตอนนี้ก็มาจับอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งเบาๆ พร้อมกันนั้นเลยควรจะจับอารมณ์พระอรหันต์คละไปด้วยเลย อารมณ์จริงๆให้จับอารมณ์อรหันต์เลยคละไปเลย ถ้าเราเห็นภาพพระพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสตามกำลัง จิตมันก็เกิดมีความสุข พอจิตเป็นสมาธิอารมณ์มีความสุขพอจิตเริ่มมีความสุขปัญญามันเริ่มเกิดอย่าลืมว่าวิปัสสนาญาณมันมาในตัวเสร็จนะ พอปัญญาเริ่มเกิดถ้าเราใช้ปัญญาหนัก หนักนิดหนึ่ง หนักที่ก็หมายความคิดถึงความเป็นจริง ว่าพระพุทธเจ้านี่เมื่อพระองค์ยังทรงชีวิตอยู่ ร่างกายของพระองค์ก็มีเนื้อมีหนังเหมือนเรา เมื่อพระองค์เกิดใหม่ๆก็เป็นเด็กเหมือนเราต่อมาก็เป็นหนุ่มต่อมาก็ทรงแก่ ทรงแก่นะ ไม่ทรงพระชราทรงแก่ นะ แล้วต่อมาเวลานี้พระพุทธเจ้าก็ทรงนิพพานแล้ว นิพพานกับตายเหมือนกัน คือร่างกายสิ้นลมปราณเหมือนกัน เวลานี้สรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงตัว ไม่มีแล้วมีแต่ว่าธาตุก้อนเล็กๆแต่เนื้อแท้จริงความดีของพระองค์คือไปนิพพาน แล้วก็มานึกถึงสภาพจิตของเรา เมื่อพระพุทธเจ้าประสงค์เป็นอาจารยมนุษย์ท่านดีขนาดนี้ร่างกายยังทรงตัวไม่ไหว ก็ร่างกายของเราที่ทรงความดีไม่เท่าพระพุทธเจ้าจะทรงได้ไหมก็ต้องตายเหมือนกัน ถ้าคิดอย่างนี้หนักไปหน่อย ถ้าคิดให้เบากว่านั้น ถ้าจิตจับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัวมันจะทรงได้ไม่นานนัก ทรงได้ไม่นานจิตก็จะคลายตัว คลายตัวลงมาถึงอุปจารสมาธิคือจิตเริ่มสบายๆ ถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงตัวอยู่แต่ไม่เครียด ถ้าจิตเข้าถึงฌานจะมีอารมณ์คิดไม่ได้เลย ฌานจะบังคับจิตมันแน่นเกินไปมันไม่คิดก็ปล่อยมันจิตเข้าถึงฌานก็ช่าง แต่ไม่ช้าไม่นานนักมันจะคลายตัวลงมาถึงอุปจารสมาธิ พอถึงอุปจารสมาธิจะจับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ชัด ตอนนี้อารมณ์คิดมันเกิดได้ แล้วก็ตัดสินใจว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นลูกกษัตริย์ ยังไม่หวังในราชสมบัติที่เป็นพระราชา พระพุทธเจ้าต้องการพระนิพพานเพราะการเกิดเป็นมนุษย์ถึงแม้จะเป็นกษัตริย์ก็เป็นทุกข์ การเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมถึงแม้ว่าจะไม่ไม่มีความทุกข์มีความสุขแต่สุขไม่นาน พระพุทธเจ้าต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปเพื่อสุขที่สุดเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าร่างกายนี้มันพังอะไรขึ้นที่ว่าการเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าจิตใจตั้งตัดสินใจแบบนี้ได้จริงๆด้วยความมั่นใจจริงใจนะ ตอนนี้พระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะชัดเจนแจ่มใสกว่าเดิมใช่ไหม หรือว่าถ้าหากว่าจะเจริญให้ดีในตอนต้นก็เริ่มใช้ปัญญาก่อน ใช้ปัญญาจริงๆนั่นคือว่าเห็นว่าโลกนี้เป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยง บิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นที่พึ่งของเรามีความเคารพเกิดมาเพราะอาศัยท่านเป็นเหตุ แต่ว่าก็พึ่งท่านไม่ได้นานท่านก็ตาย ท่านก็แก่ท่านก็ตายสภาพของเราก็มีสภาพเช่นเดียวกัน เพราะการไม่เที่ยงอย่างนี้ท่านหลงมันอยู่เราก็มีแต่ความทุกข์เราไม่ต้องการ แล้วก็นอกจากจะมันจะมีความทุกข์ในสุดมันก็พังเราไม่ต้องการมันอีก แล้วก็มองตามความจริงว่าโลกมนุษย์ซึ่งเป็นทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการมันขอมันมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แต่จากโลกมนุษย์ไปเราก็ไม่ยอมไปเป็นเทวดาหรือพรหม เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ตั้งใจให้แน่วแน่หลังจากนั้นจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระพุทธรูปนะ ให้ชัดเจนตามกำลัง ถ้าฝึกใหม่ๆนั่งข้างหน้าพระพุทธรูป ลืมตาเอาแค่ลืมตาดูไม่ต้องเพ่งจนน้ำตาไหลนะ มีหลายรายไปบอกมาฉันเพ่งจนแสบตาน้ำตาไหลบอกดีแมวชอนไม่บินเข้าตา เขาดูแค่จำได้ จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพท่าน เห็นภาพท่านเลือนไปก็ลืมดูใหม่ แล้วก็หลับตาสักสองสามคราวกลับมานอน นอนก็จิตนึกถึงภาพนั้นภาวนาเรื่อยๆไปหลับหรือไม่ภาวนาเลยจิตนึกถึงหายใจรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็ได้ เอาแค่เท่านี้วันหนึ่งวันหนึ่งแต่ตอนเช้าถ้าตื่นลงมาลงนึกถึงนึกถึงภาพพุทธรูปองค์นั้นได้ไหม ถ้านึกไม่ออกก็จุดไฟก็เปิดไฟดู เห็นแล้วก็หลับแล้วก็ดับไฟนึกถึงภาพพระพุทธรูปเอาแค่วันละสองเวลาสองสามนาทีพอ ใหม่ๆอย่าให้มันเครียดนักทำแค่จิตสบายๆ ให้เห็นว่าจิตจะเฟื่อนเกินไปก็เลิกอย่าฝืนนะ ถ้าฝืนแล้วไม่มีผล และเวลาที่ปฏิบัติจริงๆก็อย่าให้เครียดเกินไปเอาแค่สบายๆก็รวมความว่าเท่าที่นำพุทธานุสติมาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ถือว่าเป็นกรรมฐานต้นที่มีความสำคัญ พุทธานุสติด้วยก็อานาปานุสติเป็นกรรมฐานทั้งต้นทั้งปลายนะ ขึ้นต้นก็พุทธานุสติเวลาจะจบก็ต้องจบด้วยพุทธานุสติ ถ้าใครทิ้งพระพุทธเจ้ามาอะไรก็เจ๊งเหมือนนั้นใช่ไหม เวลาที่เขาฝึกมโนมยิทธิก่อนจะขึ้นเขาเห็นพระพุทธเจ้าก่อน แต่ขึ้นไปที่นิพพานก็ต้องพบพระพุทธเจ้า อย่าไปพรหมชั้นไหนไปเทวดาชั้นไหน เราจะไปนรกเปรตสุรกายแล้วก็อาศัยพระพุทธเจ้าหลวงพ่อพระพุทธเจ้าเราต้องถึงท่านทั้งขึ้นและจบ รวมความว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ามีกำลังใจตามนี้เนี่ยวันนี้ท่านบอกมาแค่นี้ ถ้าบอกไม่พูดแค่พุทธานุสติอาตมาก็วนไปวนมาตะบันนั้นครึ่งชั่วโมงแล้ว เพราะไม่รู้จะไปไหนต้องวน แต่วิธีวนก็มีว่าให้เข้าใจ ว่าเวลาที่เราเห็นภาพท่านจับภาพพระนั่ง ออกไปข้างนอกนึกขึ้นมาเอาไกลพระนอนนอนก็นอน อย่ายุ่ง ท่านจะนอนท่านจะเดินก็เป็นเรื่องของท่าน เราถืออย่างเดียวเห็นภาพภาพพระพุทธรูปนึกขึ้นมาอะไรเห็นเมื่อนั้นนึกมามาอะไรเห็นเมื่อนั้น สำหรับท่านที่ไม่เคยเจริญมโนมยิทธิ อย่าลืมนะภาพนี้เป็นปัจจัยให้ได้ทิพยญาณ ถ้าอารมณ์ชินพอทรงตัวได้เล็กน้อย ถ้าใครพูดอะไรขึ้นถ้าแล้วเขาพูดถึงบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าเราคิดว่าคนนั้นรูปร่างเป็นยังไงภาพจะเกิดแทนพระพุทธเจ้าทันที เห็นไหม นี่ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เจริญมโนยิมโนยิทธิก็ดี ยิ่งทำอย่างนี้ก็จะใกล้นิพพานมากที่สุดเอาตอนนี้ไปก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทตั้งใจสมาทานกรรมฐาน